สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกาญจนา ภานนท์ค่ะ ผู้ประสานงานประชาคมงดเหล้าจังหวัดนครราชสีมา ค่ะในกิจกรรมวันนี้นะคะ ซึ่งเรามาอบรมแกนนำเยาวชนเรื่องเป็นนักสื่อสาร การรณรงค์ ของภาคอีสานตอนล่างนะคะ มีด้วยกันก็ เจ็ดแปด จังหวัดร่วมกันค่ะ วันนี้ เราได้เห็นศักยภาพของเยาวชนนะคะ ซึ่งมีความสามารถกันทั้ง เจ็ดแปด จังหวัดที่ได้ร่วมนะคะ จากการที่ ได้เห็นการ ทดลองการออกข่าวการรายงานข่าวนะคะ แล้วก็การตัดแต่งการถ่ายทำ ทุกทุกอย่างในองค์ประกอบนะคะ โดยที่มี นักบุคลากรวิทยากรมืออาชีพนะคะ ที่ได้มาสอนบทเรียนค่ะ แล้วในส่วนที่เราประชาคมจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้มีแกนนำเยาวชนเข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรม ซึ่ง ในพื้นฐาน เดิมมีอยู่แล้วนะคะ ที่การเป็นนักสื่อสารการเป็นจิตอาสา แต่ว่าในเรื่องของการข้อมูลแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการถ่ายทำการรายงานนะคะ ยังไม่ค่อยจะมีประสบการณ์เท่าไหร่และวันนี้ผลคาดว่านะคะ จากการนำเสนอของน้องเยาวชนของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีนายอัฐเมธตะโกนา แล้วก็นางสาวจรินรัตน์ช่างดีนะคะ ซึ่งมีการรายงานที่ได้รับคำชมจากคณะวิทยากร ค่ะเราได้เห็นมุมมองที่ประชาคมจังหวัดจะหนุนเสริมเยาวชนกลุ่มนี้ยังไงนะคะ ซึ่งณเวลานี้จังหวัดนครราชสีมานะคะเขามีการก่อตั้งกลุ่มชื่อชมรมบทบาทเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงเหล้าและก็อบายมุขจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเชื่อมเครือข่ายทั้ง สามสิบสอง จังหวัดนะคะ แต่ในขณะนี้นะคะเรามีการเชื่อมเครือข่ายกันมาแล้วในวันประกาศเจตนารมณ์นะคะ แล้วก็มีพันธกิจร่วมกันแล้ว สิบสอง อำเภอค่ะ แล้วเขาก็จะมีแผนพัฒนาเชื่อมร้อย ในในการประกาศพันธกิจนะคะ โดยมีย่าโมนะคะ เป็นสักขีพยานให้เด็กเยาวชนกลุ่มนี้นะคะ ว่าเขาจะมีการเชื่อม โครงข่ายเชื่อมเครือข่ายเยาวชนเข้ามาเป็นชมรมบทบาทเยาวชน ลดปัจจัยเสี่ยงสุราแล้วก็ ยาเสพติดอบายมุขของจังหวัดนครราชสีมาทั้ง สามสิบสอง อำเภอ แล้วก็มีแผนพัฒนาศักยภาพ มีแผนที่จะพัฒนาในเรื่องของการเป็นจิตอาสา การเฝ้าระวังภัยในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในกลุ่มเยาวชนเขาจะเฝ้าระวังในกลุ่มของเขาเองนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ลานย่าโมมีกลุ่มเยาวชนร่วม หกสิบเจ็ด คนนะคะ ที่เข้าไปร่วมประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันค่ะ อันนี้ก็คือเราเห็นมุมมองที่เราเด็กนะคะ พื้นฐานแล้วก็มุมมองที่ประชาคมจังหวัดนครราชสีมาที่จะหนุนเสริม แล้วก็เราเห็นแผนและพันธกิจของเยาวชนกลุ่มนี้ที่จะมีการขับเคลื่อนงานต่อไปค่ะ